โอเคครับคนดูวันนี้เรามาแนะนำหนังนะครับผมไม่ใช่อนิเมะนะครับวันนี้เป็นรายการใหม่ของช่องเรานะครับผมมาแนะนำหนังนะครับผมที่ผมเพิ่งดูจบไปเมื่อคืนนะครับผม ก็ใครอยากดูก็ไปหาดูถูกลิขสิทธิ์กันได้นะครับผมหรือว่าที่ทางไหนก็ได้ที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับผมแต่ผมจะไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่าเขาไม่จ่ายหรอกไม่ใช่หรอก <laughs> วันนี้เรามาแนะนำหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Shang-Chi นะครับผมมันเป็นหนังของค่าย Marvel Studio นะครับผมนะครับผมเป็นหนังที่ดูแล้ว แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมก็สนุกมากนะครับผมก็สนุกนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีภาคไทยนะครับคุณดู อาจจะไปหาดูแถวๆแบบ ไปหาดูซับไทยกันไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกนะครับผมค่ายมาเวลไอสัตว์สนุกทุกเรื่องแหละไอ้เหี้ยกูบอกเลยถ้าใครชอบหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่นะครับผมวันนี้เป็นรายการนำหนังนะครับผมเป็นเรื่องรายการเรื่องย่อนะครับผมเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้ผมแค่พูดแค่เรื่องย่อแต่จะไม่ spoil มันมากนะครับผมเพราะว่าคนดูเดี๋ยวจะด่ากูอีกว่ากู spoil หนังนะไอเวนไอ้เหี้ยนี่แม่งมึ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 งเกินไปว่ามึง spoil หนังให้คนดูดูได้ไงอะไรประมาณนี้นะครับคนดูก็ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องย่อๆนะครับผมก็ มันเป็น หนังที่เกี่ยวกับ อ่า Doctor Strange นิดนึงนะครับผมหรือว่าหมอแปลกนั่นเองนะครับผมเป็นหนัง เอ่อเชื่อมโยงกันนิดนึงนะครับผม โดยเรื่องนี้มันมันเป็นการเล่าเรื่องถึงไอ้แหวนสิบวงเออมันคือแหวนสิบวงนะครับผมมันคือมันไม่ใช่แหวนหรอกมันคือกำไลข้อมือสิบวงนะครับมันใส่แบบสองอันเลยคือพ่อพระเอกอ่ะมันมีอายุที่แบบโคตรเยอะนะครับเป็นพันๆปีเลยนะครับผมเพราะว่าไอ้กำไลนี้นะครับผมมันสามารถทำให้คุณเป็นอมตะได้นะครับผม แต่พระเอก ก็เอ้ยแต่ตอน แต่มันก็จะเล่าเรื่องถึงเอ่อแต่มันไม่เล่าย้อนไปนะครับว่ากำไลนี้มันมาจากไหนนะครับผมมันเล่าถึงตอนที่ว่าพ่อพระเอกแม่งมีกำไลนี้เลยนะครับผมคนดูก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็จะไม่ spoil เยอะนะครับผมมันก็เล่าถึงไอ้แหวนสิบวงเนี่ยนะครับผมประมาณนั้นนะครับคนดูก็มันไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ไปหาดูกันได้นะครับผมเป็นหนังแนวครอบครัวนิดนึงไม่ไม่ครอบครัวเท่าไหร่หรอกก็เศร้าๆปนดราม่านิดนึงนะครับคนดูก็ประมาณนั้นนะครับผมก็มาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับไปหาดูถูกลิขสิทธิ์กันเองนะครับผมไปละบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกดกระดิ่งกดที่อะไรได้ที่คุณกดได้นะครับผมกดเข้าไปนะครับผม ก็ฝากกด ด้วยนะครับผมไปละบ๊ายบาย